สวัสดีค่ะ บัคเสื้อผ้ามือสองค่ะ นางค่ะ สวัสดีลูกค้าช่วงสุดท้ายของวันนี้ด้วยนะคะ ลูกค้าจะมาค่ะ รายการสุดท้ายของวันนี้นะคะ พบกับงานน้อง The World เช่นเคยค่ะ ลูกค้า กับเสื้อยืดผู้หญิงลายกราฟิกของเรานะคะ ตัวนี้ หนึ่งหมื่นเก้าพัน
หนึ่งหมื่นสี่พันบาท
บาทหนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะคะ ลูกค้าจ๋า หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัวนะคะ ต้นทุนต่อตัวประมาณการ เก้าสิบสาม
สาม
บาทนะคะ มินปอน มินสั่งชิปผิดอ่ะ <laughs> เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันนะคะ ลูกค้ากับงานเสื้อยืดผู้หญิงนะคะ ลายกราฟิกของเรา วันนี้เราแบบว่าจัดงาน The World ไปเลยนะคะ ลูกค้ารัวๆ สามรายการรวดเลยนะคะ กับงานตัวนี้ ลูกค้าใครที่ตามหางานผู้หญิงนะ เสื้อยืดผู้หญิงนะคะ แนะนำเป็นตัวนี้เพิ่มเติมได้นะคะ โอ้โห
ขอเบิกป้าย
ขอเบิ่งป้ายหน่อย โอ้โห ตัวแรกมาก็สวยเลย ขอเบิ่งป้ายหน่อย ป้าย ไปป้าย ไปป้าย อ่ะ มาค่ะ เป็นงานป้ายตัวนี้อาจจะแบบว่าฉีกเล็กน้อยถึงปานกลางนะคะ ลูกค้า เป็นงานรหัสตัวนี้นะ เสื้อยืดผู้หญิงของเรานะคะ ลูกค้าจ๋า มาค่ะ ต้นทุนอีกรอบค่ะ ต้นทุนประมาณการที่ เก้าสิบสาม บาทนะคะ เป็นเสื้อยืดผู้หญิงลายกราฟิกนะคะ ลูกค้ากราฟิกสกรีนแบบนี้นะคะ หน้าหลังแบบนี้เลย เก้าสิบสาม บาท คละสีมาให้อยู่ในนี้เลยนะคะ ลูกค้าจ๋า อ่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัวนะ กระสอบนี้นะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัว ราคา หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจสามารถ ซี เอฟ เข้ามาได้เลยนะคะ ตัวนี้อะไรคะ
วงค่ะ
เป็นเสื้อวงใช่ไหมคะ สวยอะ ไซส์ผู้หญิงโอเคเลยนะคะ มิ้นตัวนี้อะไรคะ
มิ้นกลับมา
อ๋อ มิ้นกลับมาก่อน
Rolling Stone ค่ะ
อ่า Rolling Stone นะคะ ลูกค้าตัวนี้นะคะป้ายคอ
อันนี้ป้ายคอโต้
เดี๋ยวนะคะ มิ้นขา
อันนี้มีลอกนะคะ
มือใหม่หัดรีวิวรอสักครู่ มิ้นขา พี่ขอโชว์ Rolling Stone พี่หน่อย
อันนี้เดี๋ยวนะคะ อันนี้ไป
ค่ะ
วงนี้ก่อนนะคะ
วงค่ะ
ก่อน
ไปค่ะ
ต่อด้วยค่ะ
Rolling Stone ค่ะ
บ้านเราจัดงานวินทงวินเทจ
ใช่นะคะ ทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายนะคะ วันนี้จัดเต็มกันเลยนะคะ เจอไหมเออ เห็นไหมเอ่ย
เห็นแล้วค่ะ
<laughs> เจอไหมเอ่ย <laughs> จะถามว่าเห็นไหมเอ่ยนะคะ อ่ะ ไปกันต่อค่ะ กับตัวนี้สีดำยั่วๆสวยๆแบบนี้นะคะ มีอะไรไหมคะ
คอสเฟสค่ะ
อ่ะ ไปค่ะ มิ้นค่ะ ป้ายคอค่ะ อุ้ยสีชมพูหวานแหววสกรีนแบบนี้คอวีค่ะ สีชมพูคอวีค่ะ เห็นไหมคะ
เห็นค่ะนะ
หน้าอะไรนะคะ สีชมพูคอวีนะคะ ไม่ให้
อุ๊ย
แพรบอก Rolling Stone ไม่ให้
แล้ว
Rolling มาอีกแล้วตัวนั้น อุ๊ยเหมือนกันค่ะมิ้นค่ะไปค่ะ
อุ้ยเหมือนกันเลย คนละโทน
เหมือนกันค่ะ โทนคนละโทนไหม โทนเดียวกันค่ะ
แหละมาจากบ้านเดียวกัน
อันนี้ก็ใช่ค่ะมิ้น ใช่ไหม
อ๋อ
อันนี้ก็ใช่ค่ะ
ใช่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 
อันนี้โทนสีดำค่ะ Rolling Stone ค่ะ มิ้นค่ะ ไปค่ะ
มาค่ะว้าว
ลูกค้าค่ะ ต้นทุน เก้าสิบสาม บาทนะ เก้าสิบสาม บาทนะคะสำหรับเสื้อยืดผู้หญิงลายกราฟิกของเรานะคะ ไซส์โอเคเลยนะ ไม่เล็กไปและก็ไม่ใหญ่ไปนะคะ ไซส์กำลังโอเคเลยนะคะสำหรับคุณผู้หญิงตามหางานเสื้อยืดลายกราฟิกนะคะ ลูกค้าสกรีนสวยๆแบบนี้ อันนี้อะไรคะ
เพื่อนแจ็คสัน
ไมเคิลแจ็คสันที่เขาเต้นแชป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 
ใช่ไหมคะพี่ปิ๊ก
ใช่ไหมคะ ไมเคิลแจ็คสัน
นะถ้าเต้นเขายังไง
เขาเต้นแชปแชป
คน
ใช่ไหมคะ ไม่ใช่ ไปกันต่ออะไรคะ
อุ้ย เอ ซี ดี ซี ค่ะ
ใช่ไหมคะ อ่า นะคะ เอ ซี ดี ซี นะคะ
ใส่ได้แต่ว่าไม่พอดี
เป็นไซส์แบบเนี้ย ผู้ชายไซส์ S ผู้ชายไซส์ S ใส่ได้นะคะ ผู้ชายไซส์ S ใส่ได้ แต่ว่าอันนี้เหมือนเป็นทรงผู้หญิงอะเป็นเป็นตัวยาวเหมือนทรงผู้หญิงอะนะคะ ลูกค้า แต่จริงๆเนี่ยที่ขึ้นแบบเนี้ยผู้ชายใส่ได้ เป็นทรงปล่อยนะคะ ลูกค้าผู้ชายใส่ได้นะคะ ลูกค้าจ๋าเป็นงานผู้หญิงก็จริงมาอีกแล้ว ใช่ไหม
Rolling Stone
Rolling Stone ค่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะอันนี้มันบังก่อน
อันนี้มันบางอยู่ มาอีกแล้วค่ะ Rolling Stone ของเราค่ะ ลูกค้าจ๋าเนี่ยผู้ชายใส่ได้นะ เป็นงานคุณผู้หญิงก็จริงค่ะ แต่ว่าทรงเขาแบบไม่ได้เข้ารูปทรงเขาปล่อยนะคะ
ไม่ได้เข้า
ลูกค้า เป็นคอกลมทรงปล่อยนะคะ ผู้ชายใส่ได้ อุ้ยโอเคเลย เก้าสิบสาม บาทค่ะ ได้ผ้าตัวนี้ไซส์ L ค่ะ ลูกค้า ตัวนี้ไซส์ L ค่ะ
เอซี ดี ซี อีกตัวนะคะ
ไหนจ๊ะ นี่หรอ ใช่หรอมิ้นนี่หรอ ลูกค้านี้ไซส์เล็กนิดนึง อันนี้ไซส์ผู้หญิงเลยวิสวย นางใส่ได้เลยนะ
อันนี้ผู้ชายใส่ได้
ผู้ชายใส่ได้ไหม
ได้นะตรงตรง
ต้องตัวเล็กนะ ต้องตัวเล็กนะ เอ ซี ดี ซี ค่ะ เห็นไหมคะ
ค่ะ
เห็นค่ะ เนี่ย เวลาเราโชว์แบบนี้ เห็นไหมคะ อันนี้อะไรเอ่ย แต่ด้านหลังเดี๋ยวนะ เดี๋ยวให้ดูด้านหลังนะ ไม่แน่ใจ สิบห้าอะไรคะ แต่สวยอะ
ไม่แน่ใจค่ะ
สวยอะลูกค้า
แต่ว่าเสื้อวงมาหลายตัว
ใช่นะคะ เราเจอแบบว่าเสื้อวงค่อนข้างหลายตัวเลยนะคะ ลูกค้า สวัสดีลูกค้าทุกท่าน อุ้ยมาอีกแล้วค่ะ เอ ลูกค้าหนูขออนุญาตนะ
บ้านเดียวกันเนาะ
บ้านเดียวกันค่ะ คนบ้านเดียวกันนะคะ ใช่ ไม่ใช่ อุ้ยแต่สวยนะ พี่ขอไปแบบนี้เลยนะคะ มิ้น Rolling Stone คู่แบบนี้
ได้
ชัดไหมคะเห็นไหมคะ
ได้
ลูกค้าจ๋า โชว์ไปแล้วสอง
อันนี้ไม่ใช่วงล้วน
ไม่ใช่ไม่ใช่ เป็นเซตแบบนี้เลย ไซส์แบบไซส์บ้านเดียวกันเลยอ่ะ อันนี้ไซส์ S นะคะ ลูกค้า อันนี้ เอ็กซ์ เอส ค่ะ อันนี้ เอ็กซ์ เอส ค่ะ ลูกค้า อันนี้ไซส์ S ค่ะ คนละไซส์แต่ว่าโทนแบบเหมือนกันเลยนะ ลูกค้าสวยอ่ะ ไปกันต่อค่ะ กับอันนี้อะไรเอ่ย
เหมือนกับวง
ไซส์ L เหมือนเสื้อวงไหมคะ Pink for อะไรไม่รู้อ่ะ ลูกค้าไม่แน่ใจอ่ะ ถ้าแบบว่าอ่านผิดอ่านถูกต้องขออภัยลูกค้าด้วย พอดีว่าอังกฤษได้นิดหน่อยนะคะ ไทยไม่ได้เลย <laughs> อ่ะ มาอีกแล้วค่ะกับอ่ะสกรีนตัวนี้นะคะ ลูกค้าจ๋าแนะนำนะ ลูกค้า เก้าสิบสาม บาทเท่านั้นนะคะสำหรับต้นทุนของเขา เก้าสิบสาม บาท มิ้นค่ะ
แบ็ค
มิ้นค่ะตัวนี้อะไรคะ
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
ไม่แน่ใจแต่สวยนะ
อันนี้ถ้าลูกค้ารู้ก็ให้ลูกค้า
อ่า ถ้า ถ้าลูกค้าท่านไหนที่แบบว่าดูรีวิวอยู่ตอนนี้นะคะ สามารถพูดคุยเข้ามาแจ้งได้นะคะว่า อ่า ตัวนี้นะคะ ลูกค้าจ๋าเป็นงานอะไร มิ้นมิ้นมาอีกแล้ว อันนี้ Rolling Stone ไซส์ เอ็กซ์ เอส ค่ะ ไซส์ เอ็กซ์ เอส ค่ะ
เขาเขาตอบมา
สวยอ่ะ ลูกค้า
เขาตอบเลย
ใช่ใช่ค่ะ แบบว่าประมาณแบบเสื้อวงก็มีติดมานะ เสื้อวงผู้หญิงคล้ายๆประมาณนั้นเลยนะคะ ขอความรู้ด้วยนะ ขอความรู้ลูกค้าผู้เชี่ยวชาญมาแล้วนะคะ ขอความรู้ผู้เชี่ยวชาญด้วยนะ สวัสดีพี่โอเล่ด้วยนะคะ เดี๋ยวออกสื่อหน่อยนะคะ ออกสื่อหน่อยอันนี้อะไรคะ
เดี๋ยวพี่เราเลยตัวใหญ่
อันนี้แมว
ไม่แน่ใจเหมือน
ไปกันต่อไม่แน่ใจนะลูกค้าจ๋าแต่ใครที่สนใจนะคะสำหรับเสื้อยืดผู้หญิงลายกราฟิกของเรานะคะ ลูกค้า Rolling อีกค่ะ ใครสนใจ ซี เอฟ ได้นะคะ ลูกค้าจ๋า หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะคะ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท ต้นทุน เก้าสิบสาม บาทต่อตัวนะคะลูกค้าจ๋า
เอ ซี ดีซีค่ะ
มาอีกแล้ว
อันนี้สวย
ป้าอันนี้สวยลายกีตาร์ เอ ซี ดี ซี ลายกีตาร์ค่ะไซส์ S ค่ะ ลูกค้าไซส์ S นะคะ ลูกค้า cotton หกสิบ นะคะ ลูกค้า สวยมิ้นค่ะ
นะคะ
สวยค่ะ อันนี้อะไรอ่ะ มาเวลค่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
ได้เลยจ้ะ อันนี้มาเวลค่ะ เอ ซี ดี ซี มาอีกแล้ว อันนี้ใช่ไหมอ่ะ เดี๋ยวขอไปมาเวลก่อน มาเวลคอวีค่ะ ลูกค้าของผู้หญิง มาเวลคอวีค่ะ สีดำคอกลมค่ะ ตัวนี้ผู้ชายใส่ได้ ผู้ชายใส่ได้นะ ถ้านางใส่ก็คือเป็นตัวใหญ่ oversize แต่ผู้ชายใส่ได้ผู้ชายน่าจะประมาณไซส์ M ไซส์ L ใส่ด้วยกันได้เลยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ ลูกค้าจ๋าเป็นงานของคุณผู้หญิงก็จริงนะคะ ลูกค้าแต่บางตัวนะคะ อย่างที่แจ้งเลยคุณผู้ชายใส่ได้ Star Wars ค่ะ อุ๊ยคุณผู้ชายก็ใส่ได้นะ ตัวนี้ Star Wars ค่ะ ลูกค้า Star Wars ค่ะ อุ๊ยสวยมาก ลูกค้าจ๋าอันนี้อะไรเอ่ย Marvel ค่ะ ตัวนี้มาเวลค่ะ สวย ไซส์โอเคเลยนะ ถ้าเทียบกับตัวเราไซส์โอเคเลยนะคะ ลูกค้าจ๋าสนใจ ซี เอฟ ได้เลยนะ สินค้ามีไม่เยอะนะคะ ลูกค้าจ๋ามาอีกแล้วจากกับ Rolling Stone ของเรานะคะ มาอีกแล้ว มิ้นไอตัวนี้มาอีกแล้วเขาชื่ออะไรนะคะ
เหนียว
แมว เขาชื่ออะไรนะคะ เข้ามาอีกแล้ว อันนี้อะไรคะมิ้นคะอุ้ยตัวนี้ลายสวยค่ะ ลายสวยเลยนะคะ ลูกค้ากับตัวนี้นะคะ ลายโอเคเลยนะคะ
แวมไพร์
อะไรนะคะ
เหมือนหนัง
หนังแวมไพร์เหรอคะ ไอเราก็ไม่ค่อยถนัดด้านนี้ซะด้วยนะคะ ลูกค้าแต่สวยนะ ลูกค้าบอกได้คำเดียวว่าสวยเลยนะคะ งานโอเคนะคะ ลูกค้าจ๋าเป็นงานเสื้อยืดผู้หญิงลายกราฟิกนะคะ ตัวนี้เป็นงาน The World L นะคะ ลูกค้าหรือว่าเป็นงาน WR นั่นเองนะคะ มาอีกแล้วจ้ะ Rolling Stone ของเราค่ะ Rolling Stone ค่ะ เอ็กซ์ เอส ค่ะ ตัวนี้ไซส์ เอ็กซ์ เอส ค่ะ ลูกค้าจ๋าอืมความรักเข้าตา
ได้ไหม
<laughs> ความรักเข้าตา มาค่ะลูกค้า อุ้ยมิ้น เท่อะ
เหมือนวง
สกรีนสวยเลยอะ
โนโน
วงอะไรนะคะ
โนสักพักไม่รู้เหมือนกัน
ไม่แน่ใจเนาะแต่สวยนะคะอ่ะเดี๋ยวให้แพรช่วยด้วยนะคะ ลูกค้าจ๋าเดี๋ยวช่วยดูกันด้วย ลูกค้าถ้าลูกค้าที่ดูรีวิวอยู่ตอนนี้สามารถพูดคุยคอมเมนต์เข้ามาแบบว่าแจ้งข้อมูลได้นะคะ เพราะว่าหนูก็มือใหม่เหมือนกันนะคะ ลูกค้าจ๋ามือใหม่เหมือนกันนะคะอ่ะเสื้อยืดผู้หญิงนะคะ คอกลม คอวีนะคะ ลูกค้าจ๋าก็จะมีคละมานะคะลูกค้าจ๋า
พวกวงติดเยอะ
เสื้อวงติดเยอะจริงนะคะ ลูกค้า
วงวินเทจเก้าศูนย์
อ่าเสื้อวงวินเทจ เก้าสิบ นะคะ มีติดมาเลยนะคะ ลูกค้าจ๋า Rolling Stone นะคะ ลูกค้าจ๋าก็มีมา อันนี้คือสกรีนด้านหลังของเขา แต่ว่าป้ายคอเขาโดนตัดอาจจะแบบว่าคันคายหรือเปล่านะคะอุ้ยมาอีกแล้วอะสองตัวเลยจ้ะ ขอประชัน ขอประชัน อันนี้ไซส์อะไรอะ อันนี้ไซส์ เอ็กซ์ แอล ค่ะ อันนี้ไซส์ เอ็กซ์ แอล ผู้ชายใส่ได้ ใส่คู่กันได้เลยนะ
ได้ชายหญิง
อันนี้ของแฟนเนาะ อันนี้ของแฟนผู้ชาย ใส่คู่กันได้เลยนะคะ สองตัวนี้นะคะ ลูกค้า อุ้ยมิ้นมาอีกแล้ว สอง เอ็กซ์แอล
บ้านเดียวกัน อุ้ยอันนี้คนละลาย
คนละลายไหมคะ
อันนี้ Rolling Stone
แต่ Rolling Stone เหมือนกันนะ
บ้านนี้เขาน่าจะชอบ Rolling
Rolling Stone นะคะ อุ้ยมาอีกแล้ว
อุ้ยอันนี้อีกลายหนึ่ง
สีชมพู อุ้ยเราชอบ
เนี่ย ทัวร์เขา
สีชมพู อันนี้คือด้านหลังนะ อันนี้สกรีนด้านหลังนะคะ อันนี้สกรีนด้านหน้า สวยอ่ะ ลูกค้า เป็นเสื้ออะไรนะคะ เสื้อทัวร์ของอังกฤษใช่ไหมคะ ประมาณการเนาะ แต่สวยลูกค้าจ้ะ สวยๆแบบนี้ลูกค้าจ๋า ซี เอฟ เข้ามาได้เลยนะ กระสอบนี้สนใจ ซี เอฟ เข้ามาได้เลย Harry Potter ลูกค้า Harry Potter ค่ะ เก้าสิบสาม บาทมิ้นค่ะ Harry Potter อันนี้ของอะไรเอ่ย อุ้ยตัวนี้สกรีนเท่ค่ะ
แป๊บนึงนะคะพี่ดาวพี่ดาวขอคุย
ได้เลย สกรีนเท่ค่ะ วิขอแบบว่ารอคิวมิ้นไปเลยนะคะ จุๆกันเลยนะคะ สองตัวนี้นะคะ ลูกค้าสองตัวนี้ มิ้นเห็นสกรีนไหมคะ
เห็นค่ะ
ถ้าพี่โชว์แบบนี้เห็นชัดไหมคะ
ไม่ไม่ชัดค่ะเพราะว่า
ไม่ชัดต้องยกเนาะ อ่ะ ลูกค้าเท่ไหม อือหือ มันจึ้งมาก มันแบบว่าจึ้งจริงๆ ลูกค้าจ๋า
แฟนใส่มา
จึ้งมากจอสระอึงจึ้งเลยค่ะ ลูกค้าโอ้โหเก้าสิบสามบาท คุณผู้ชายใส่ได้นะ ตัวเมื่อกี้มาอีกค่ะ มาอีกค่ะ ถึงจะเป็นงานผู้หญิง แต่ว่าคุณผู้ชายคนคุณผู้ชายตัวเล็กก็ใส่ได้ เก้าสิบสาม บาทเท่านั้นนะคะ แพ้ค่ะ ใส่ไม้แขวนค่ะ มาอีกค่ะ เอ บ้านนี้ชอบ Rolling Stone นะ บ้านนี้เขาชอบ Rolling Stone นะลูกค้า อ่ะคุณผู้หญิงค่ะ ใครตามหาเสื้อคุณผู้หญิงนะคะ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัวค่ะ เก้าสิบสาม บาท Star Wars ค่ะ Star Wars ค่ะ เอาอุ้ยอันนี้ อันนี้อะไรอ่ะ ไม่แน่ใจค่ะลูกค้า เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ขออนุญาตดูผ้าให้ด้วย ลูกค้าสกรีนแบบโอเคเลยอ่ะ เก้าสิบสาม บาทค่ะลูกค้าวงเหมือนกันนะคะ
ก็วง
ลูกค้าเมื่อกี้ก็วงนะ อันนี้วินเทจ ไม่แน่ใจว่าคอเขาเขียนว่าอะไรนะคะมินเนี่ยค่ะ เป็นแบบนี้
อยากให้ลูกค้ารู้
เป็นประมาณนี้นะคะ ไม่แน่ใจว่าเขาเขียนว่าอะไรนะคะวินเทจ
วานิลา จ้า
ใช่ไหมเอ่ย
เขาเขียนว่าวานิลาจ้าถ้าอ่านผิดต้องขออภัย
ใช่ค่ะ นี่นะคะ อ่ะ อันนี้เป็นแบบว่า เหมือนปีกนกอ่ะ แต่เป็นงานปักนะ ด้านหลังแบบนี้นะคะ เป็นปักแบบนี้ มาอีกแล้ว แสดงว่าบ้านนี้เขาชอบ Rolling นะคะ ลูกค้าบ้านนี้เขาชอบ Rolling กันเลยนะคะ ลูกค้าจ๋าเก้าสิบสาม บาทต่อตัวนะ ลูกค้า มาเวลค่ะ มาเวลแขนคนละสี หรือเรียกแขนจำได้ไหม ตัวนี้งานมาเวลค่ะ มาเวลแขนคนละสี หรือจะเป็นแขนจำก็ได้นะ อุ้ยสวย มาเวลตัวนี้สวย เก้าสิบสาม บาทค่ะ คุณลูกค้าจ๋า เก้าสิบสาม บาทสนใจนะ ซี เอฟ เข้ามาได้เลยนะคะสำหรับงานเสื้อยืดผู้หญิงลายกราฟิกของเรานะคะ ตัวนี้เป็นงาน The w o l e x ค่ะ ลูกค้าค่ะ เป็นงาน ดับเบิลยู อาร์ นั่นเองนะคะ อุ้ยมาเวลมาอีกแล้ว มาเวลค่ะ ลูกค้า
อเมริกา
อันนี้เหรอจ๊ะ อันนี้กัปตันอเมริกา บางทีเราหันไปทางนั้นก็ไม่เห็น ถึงเห็นก็ไม่รู้
แมว
แมวอีกแล้ว พี่ว่าบ้านนี้นะเขาชอบแมวกับ Rolling Stone
ไม่อาจจะดังนั่นแหละแต่ว่าเรา
อาจจะดังใช่เราอาจจะไม่รู้จักเนาะต้องขออภัยลูกค้าด้วยนะคะ ถ้าแบบว่าอาจจะไม่เก่งเรื่องด้านอ่าเขาเรียกอะไรนะ เรื่องแบรนด์เท่าไหร่นะคะ ตัวนี้โอนาวีค่ะ ลูกค้าเป็นสกรีนแบบนี้นะ มาอีกแล้วค่ะกับ Rolling Stone ของเราค่ะ ก็ เก้าสิบสาม บาท มิ้น เอ ซี
เอ ซี ดี ซี
มาอีกแล้ว อุ้ยสวยอะ
สวย
สวยลูกค้า เก้าสิบสาม บาทไม่น่าเชื่อนะคะ ตัวนี้ของ Forever ค่ะ
Rock and Roll ค่ะ
ตัวนี้ Rock and Roll เหรอคะ
Rock and Roll ไหนขอป้าย
ขอป้ายหน่อย ป้าย Forever ค่ะมิ้น
อ๋อเป็นของ
ใช่ใช่ค่ะ เป็นแบรนด์ Forever ค่ะ แต่ว่าสกรีนเขาเป็น Rock and Roll ใช่ไหมคะ อ่า สกรีนเป็น Rock and Roll นะคะ ไปกันต่อค่ะ ร้อยห้าสิบ ตัวนะคะ Hard Rock เหรอคะ ร้อยห้าสิบ ตัวนะคะ ลูกค้าจ๋า ร้อยห้าสิบ ตัวนะ เก้าสิบสาม บาทนะคะ Hard Rock เราจริงๆก็มีนะ แต่ว่าตอนนี้สินสินค้าหมดไหมคะ Hard Rock เรา Hard Rock เราตอนนี้สินค้าหมดนะคะ แต่ปกติมีนะ อ่ะ Rolling มาอีกจ้า Rolling มาอีกจ้าอุ้ยแต่สวย Hard Rock ยังมีอยู่ใช่ไหมคะ Hard Rock ยังมีนะคะ ลูกค้าจ๋าเผื่อแบบว่าลูกค้าสนใจนะคะ งานแบบว่า WR ของเรามีหลายตัวเลยนะ ลูกค้า ตัวนี้เป็นแขนกุดแขนกล้ามจ้ะ ก็ยังเป็นสกรีนสวยๆ สกรีนเท่ๆนะคะ มิ้นมาอีกแล้วค่ะ เอ ซี ดี ซี สีดำค่ะ อุ้ยตัวนี้ผู้ชายใส่ได้ ผู้ชายใส่ได้เลยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ เพราะว่าทรงได้เลยนะคะ ไม่น่าเชื่อเนาะคุณผู้หญิงเขาจะมีเสื้อแบบว่าวินทงวินเทจกับเขานะคะ ลูกค้า อันนี้อะไรนะคะ นินจาเต่า นินจาเต่าก็มา แมวมิ้นอีกแล้ว
เขาแมว
มิ้นต้องเป็นตัวนี้
จะเป็นแมวบ้า
อ่า นี่น่าจะเป็นทัวร์อะไรไหมคะ วงอะไรไหมคะเว
พระเอก
อะไรนะคะ พระเอก อ๋อ เขาเป็นพระเอกทวายไลท์
เวมพายค่ะ ใช่ไปแล้ว
ไม่เคยดูค่ะ พี่ไม่ชอบหนังประมาณนี้ จริง ๆ พี่ดูหนังประมาณนี้ไม่เป็นค่ะ
ดูแต่เย้มเลย
ใช่ค่ะ พี่ตีใช่ค่ะ ดูหนังแบบว่าแนวแอคชั่นบู๊อะไรอย่างนี้ไม่ค่อยถนัดนะคะ ต้องแบบแนวบ้านผีปอบอะไรอย่างเงี้ย แหยมยโสธรอะไรอย่างนี้เอาไปกันต่อค่ะ ลูกค้าสนใจ ซี เอฟ ได้นะคะ กับงานเสื้อยืดผู้หญิงนะคะ ลูกค้าจะเสื้อยืดผู้หญิงอะไรต่อคะสกรีนลาย
จับผิด
กราฟิกนะ
ลายวงดนตรี
แต่ว่าจริงๆอ่ะมีเยอะมีแบบว่ามีเสื้อวงมาด้วยนะ มีวงดนตรี มีเสื้อวง มีแบบหลากหลายเลยนะคะ แนววินเทจก็มีมานะคะ ลูกค้าคุ้มเลย เก้าสิบสาม บาทอ่ะต่อตัวลูกค้าจ๋าต้นทุน เก้าสิบสาม บาท ลูกค้าดูค่ะ อุ้ยสวยมาก อันนี้คือด้านหน้าคอวี มิ้นดูป้ายให้พี่หน่อย พี่ไม่แน่ใจว่าเขาเป็นอะไรหรือเปล่า มาเวล มาเวล Star Wars
ยากต่อคิวเด้อ
พี่รอมิ้นอยู่ค่ะ ลูกค้ามาเวล สวยมากผู้ชายใส่ได้เลย แล้วเนื้อผ้าบางเบาเนื้อผ้าเสื้อยืดที่ใส่สบายด้วยนะคะ ตัวนี้มาเวลค่ะ Star Wars ทำไมสวยแท้ เห็นแล้วอยาก F เองเลยลูกค้า อ่ะ เห็นแล้วอยาก F เองเลยนะคะ Rolling Stone มาอีกจ้า ลูกค้าจ๋าทั้งหมดนี้นะคะ ต้นทุนของเขา เก้าสิบสาม บาทนะคะ เน้นย้ำว่าราคา หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะคะ คุณภาพเกรด A เป็นงาน ยู เอส เอ นะคะ ล็อต WR ของเราหรืองานอ่า The World Lag นั่นเองนะคะ ลูกค้า ตัวนี้อะไรนะจ๊ะ
ผีอะหน้าผี
ผี หน้ากากผีถ้าผีผีแบบนี้ไปค่ะ
หน้ากากผีอะ
<laughs> มาอีกแล้วค่ะมิ้นค่ะ ไปกันต่อนะคะ ลูกค้าสีดำสีม่วงนะ สีชมพูนะคะ มีมาเลยนะคะ จะเป็นคอกลมคอวีนะคะ ลูกค้าจ๋ามีมาคละให้นะคะ ลูกค้า แต่ว่าที่เจอเนาะจะเป็นงานแบบว่าสไตล์แบบสกรีนพวกเสื้อวงนะคะ เสื้อภาพยนตร์เสื้อวงนะคะ สกรีนเสื้อทัวร์อะไรอย่างเงี้ยก็มีเจอมานะคะ คละไซส์มาให้เลยนะคะ ไซส์ S ไซส์ M นะคะ ไซส์ L มีคละมานะคะ อันนี้ของอะไรเอ่ย ไม่แน่ใจนะคะ อะไรนะคะ
น้ำปลา
ปีกนางฟ้าวาซ่านปีกนางฟ้า อามาเวลค่ะ สีดำมาเวลค่ะ อุ้ยสวยอะ Star Wars ค่ะ Star Wars ค่ะอาแมวเหมียวค่ะ มาอีกแล้ว อุ้ยตัวนี้ไซส์โอเคเลยนะ ไซส์คุณผู้ชายได้เลยนะ ตัวนี้นะคะ ลูกค้าจ๋ามาเวลจ้า มาเวลค่ะ ลูกค้ากระสอบนี้ ซี เอฟ ได้นะคะ เสื้อยืดผู้หญิงลายกราฟิกนะคะ ลูกค้าจ๋าสกรีนภาพยนตร์สกรีนเสื้อวงเสื้อทัวร์นะคะ มีมาคละอยู่ในนี้เลยนะคะ เป็นแฟชั่นแบบว่าคอกลมคอวีนะคะ ก็มีมานะคะ สไตล์แบบนี้ก็มีมา แต่ยังคงสกรีนนะ ลูกค้าดูค่ะ ด้านหน้าเป็นปักแบบนี้เลยอ่ะ ลูกค้า ต้นทุน เก้าสิบสาม บาทนะคะ ลูกค้าจ๋า เก้าสิบสาม บาทต่อตัวนะคะ โดยประมาณการนะลูกค้า ใครที่สนใจหรือว่ามองหาเสื้อยืดคุณผู้หญิงนะคะ แนะนำเป็นงานตัวนี้ได้เลย ซึ่งบางตัวคุณผู้ชายก็สามารถใส่ได้เลยนะคะ ลูกค้า อันนี้ไอ้ไอ้อะไรนะคะ
สไปเดอร์แมน
สไปเดอร์แมน มาเวลนะคะ ลูกค้า มาเวล สไปเดอร์แมนนะคะ ลูกค้า บางตัวคุณผู้ชายก็ใส่ได้เลยนะคะ เพราะว่าไซส์ของเขานะคะ ลูกค้าจะสามารถใส่ได้นะคะ ปีกนางฟ้ามาอีกแล้วค่ะ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทค่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัวค่ะ ลูกค้า อุ้ยตัวนี้สวยจ้ะ คอวีนะ อันนี้คือด้านหลัง ด้านหลังเขาสกรีนแบบนี้นะคะ ไซส์ L นะคะ สีเหลืองค่ะ อุ้ยอันนี้สกรีนเหมือนหัวกะโหลกเลยอะลูกค้า ด้านหลังแบบนี้นะคะ เป็นสีเหลือง ไม่แน่ใจมิ้นค่ะ อ่านให้พี่หน่อยค่ะ
น่าจะเป็นวงดนตรี
น่าจะเป็นวงไหมคะ โดยประมาณนะคะ ลูกค้า
การแอนโล
อุ้ยสวยอะเท่เลยนะ ของคุณผู้หญิงนะคะ ลูกค้าจ้ะ มาอีกแล้วจ้า โรลลิ่งค่ะ มาอีกแล้วค่ะ ไปกันต่อไปกันยาวๆกันเลย อันนี้อะไรไม่แน่ใจลูกค้า
โรลลิ่ง
โรลลิ่งไหมเอ่ย
โรลลิ่ง
ด้านหลัง เขามีแจก คิว อาร์ code ไลน์ด้วยนะ
ไม่ใช่ลาย
ไม่ใช่ลาย
เขามีแจก
ไม่
คิว อาร์ code ไลน์ด้วยนะ
ไม่ใช่ลาย
เราสามารถอ่าทัก คิว อาร์ code ไลน์ไปสอบถามเขาได้นะ อ่ะหยอกหยอกขำๆแต่ว่าไปกันต่อค่ะ ลูกค้าจ๋าอูอันนี้แจกลายเซ็นเลยเด้อน่าจะเป็นประวัติลายเซ็นของเขา เพราะว่าด้านหน้าเขาสกรีนรูปภาพหน้าแบบนี้นะคะลูกอันนี้ด้านหลังสกรีนแบบนี้นะคะ สีชมพู เอ ซี ดี อะไรนะคะ มิ้นขามาอีกแล้ว <laughs> ตัวนี้เป็นเสื้อกล้ามเสื้อแขนกุดนะคะ เป็นเสื้อกล้ามกุดแบบนี้แต่สวยนะ สีชมพูสีพีชหวานแหววเลย อุ้ยเท่อะลูกค้า เท่อะ
อันนี้ไม่ชอบอะไรชอบ
ชอบสีชมพู ถ้าสีชมพูเราก็จะแบบว่าอยู่นานนิดนึง ปีกนางฟ้ามาอีกค่ะ สกรีนสวยๆ Guns N' Roses ค่ะ อันนี้อะไรจ๊ะ อันนี้คือด้านหน้า เดี๋ยวพาไปดูด้านหลัง ยู เอส Tour อะไรไม่แน่ใจ สองพันสิบเจ็ดลูกค้า
เป็นวงดนตรีแต่ว่า
ใช่เสื้อวงไหมคะ
เหมือนเป็นวง
เนาะ ประมาณนี้นะคะ ลูกค้าจ๋าเขาบอกว่า สองพันสิบเจ็ด เป็นคล้ายๆทัวร์นะคะ
ตัวต่อไปพี่หารู้จัก
<laughs> ปิกาจู
ติดค่ะติด
ติดค่ะ ติดค่ะ โปเกมอน โปเกมอน อุ้ยลูกค้า ชอบตัวนี้ โปเกมอนค่ะ ลูกค้าจ๋าลายโปเกมอน ไซส์โอเคเลยนะ ไซส์ L นะคะ
งานผู้ชายใส่ได้
ผู้ชายใส่ได้นะคะ อันนี้ค่ะ อันนี้ อันนี้มิ้นค่ะ เอ่อ การ์ตูน ดราก้อนบอลไหมคะ ดราก้อนบอลนะคะ ตัวนี้ดราก้อนบอล โอ้โห พี่ตีรู้จักดราก้อนบอลน่ะ โอ้โห
รุ่นพี่ตีจะมาแล้ว
รุ่นพี่ตี อ่ะ แมวมาอีกแล้วนะคะ ลูกค้าจ๋า แต่สกรีนที่หยิบมาโชว์เนี่ย มีสกรีนแทบทุกตัวเลยนะ สกรีนแบบโอเคเลยนะ ลูกค้า สกรีนทุกตัวมาเลยนะคะ ลูกค้า <coughs> สกรีนทุกตัวจริงๆนะคะ สีอันนี้ออกจะแบบขาวมนๆ อุ้ยลูกค้า เหมือนแบบนางฟ้าเลยอะ เหมือนนางฟ้าเลยอะ
ลายเพลง
ลายแพง มีอ่าพนักงานกระซิบลายแพง อ่ะเดี๋ยวให้น้องเช็คให้นะคะสำหรับตัวนี้นะคะ มีแจ้งมาว่าลายแพงนะคะ ลูกค้า ลายแพงหรือลายแทงนะคะ อันนี้อะไรนะคะ Tiktok ไม่เอ่ย ไปกันต่อ แต่ว่าสกรีนทุกตัวนะ ลูกค้าหยิบตัวไหนมาก็คือแบบว่าสกรีนทุกตัวนะคะสำหรับเสื้อยืดผู้หญิงลายกราฟิกของเรานะคะ ลูกค้าจ๋าจะเป็นทั้งคอกลมคอวีนะคะ ลูกค้าสกรีนมีมาทุกตัวเลย แม้กระทั่งเสื้อกล้ามแบบนี้ก็ยังมีสกรีนค่ะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าของอะไรอ่ะ สองพันสิบห้า <coughs> อันนี้คือด้านหลัง สองพันสิบห้า นะคะ ลูกค้าจ๋าสกรีนแบบนี้ วู้ นี่เลย อันนี้เสื้อเสื้อนักร้องไหมคะ เป็นทัวร์หนึ่งเก้าแปดสองค่ะ ลูกค้า สีสวยด้วย อันนี้คือด้านหน้านะ เดี๋ยวขอโชว์ด้านหลังก่อน ลูกค้า อันนี้คือด้านหลังของเขาสวยมากนะคะ ตัวนี้ ไปกันแต่สีชมพูสวย <coughs> อันนี้เหมือนสไตล์แบบว่าเหมือนคล้ายๆมัดย้อมเลยเนาะเป็นลายแบบลายเพ้นท์แบบเต็มตัวเลยนะคะ สีเขียวค่ะ สวยค่ะลูกค้าเป็นเป็นปีกนางฟ้านะคะ สีเขียวตัวนี้นะคะ คออยู่ไหน
อันนี้การ์ตูน
อันนี้การ์ตูนอะไรเอ่ย
แพ้อันนี้การ์ตูนอะไรแพ้จ๋า
<coughs> การ์ตูนอะไรคะ
มันของลูนี่ตูนลูนี่ตูน
ลูนี่ตูนใช่ไหมคะ อันนี้หาตัวช่วยนะที่หมุนไม่ใช่อะไรนะลูกค้าหาตัวช่วยเพราะว่าการ์ตูนบางตัวเราไม่รู้จักเราก็ต้องหาตัวช่วยนะคะ อันนี้อะไรคะมิ้นคะ
ลูนี่ตูนเหมือนกัน
อ่าไปแล้วค่ะเพพี่ไปให้แล้วนะคะ
สีดำถั่ว
ไปกันต่อแต่สกรีนสวยมากบอกได้
กัน
บอกได้คำเดียวค่ะ สกรีนสวย Guns N' Roses อุ้ยตัวนี้คุณผู้ชายใส่ได้เพราะว่าไซส์ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล Guns N' Roses ตัวนี้ผู้ชายใส่ได้ <coughs> ลูกค้าสวยเลยนะ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะคะ ลูกค้า หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัวนะคะ เก้าสิบสาม บาทนะคะ อันนี้อะไรจ๊ะ
นี่เป็นแม่มดแม่มด
แม่มดเหมือนในหนังเรื่องการ์ตูนใช่ไหมคะ
หนัก
หนังหรือการ์ตูน เป็นการ์ตูนอะไรสักอย่างนะคะ ที่เป็นแม่มดนะคะ ไม่ใช่สโนไวท์ใช่ไหมคะ
พ่อให้ซูมดูป่ะ
ให้ซูมดูป้ายอีกรอบใช่ไหมคะ
ใช่กันอันเดียว
ไปค่ะ ลูกค้าจ๋าก็จะแบบว่าเงียบเหงาเหงาหงอยนิดนึงนะคะ เพราะว่า
พี่นางเต้นให้ลูกค้าดู
เต้นให้ลูกค้าดูหน่อย
สปีดนิดนึง
ดิสนีย์นะคะ บางทีเราก็แบบว่า
เมื่อกี้อลาดิน
อาลาดิน สกรีนแบบสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ หลากหลายนะ ลูกค้าไปแล้วนะ ไปเร็วแล้วนะ หัวหางอยู่ไหนไปกันต่อนะคะ ลูกค้าจ๋าไปแล้วนะอุ๊ยอันนี้อะไรเอ่ย ตาวอไหมคะ
ไม่ค่ะ
ไม่ค่ะ ไปค่ะ ไปค่ะ
ควีนค่ะ อันนี้บนควีนค่ะไปค่ะ
ควีน อันนี้คือด้านหลัง ไปค่ะ ไปค่ะ เก้าสิบสาม บาทนะคะ กระสอบนี้ F ได้ F นะคะ กระสอบนี้ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะคะ ลูกค้าจ๋าเป็นงาน ยู เอส เอ Lot WR ของเรานะคะ ลูกค้าจ๋าสนใจ ซี เอฟ ได้เลย อันนี้เจ้าหญิงสกรีนด้านหลังอะหลากหลายนะ ลูกค้าเสื้อยืดผู้หญิงนะคะ ลูกค้าจ๋าลายลายอะไรนะคะมิ้นคะ <coughs> ลายกราฟิกนะคะเออมันติดกันไปค่ะ
ลายกราฟิกค่ะ
อะไรจ๊ะ อันนี้อะไรเอ่ย พี่จะไปเร็วนิดนึงนะ อันนี้การ์ตูนค่ะของชื่ออะไรคะ ไปกันต่อนะคะอ่ะตัวนี้ของ Star Wars ค่ะ อันนี้อะไรคะมิ้นค่ะ
ไปค่ะแปดครับ
ไปค่ะ ไปเร็วมากนะคะ ลูกค้าไปค่ะ
ค่ะรัดเอ็กซ์เลยค่ะ
ลอสแองเจลิสค่ะ อุ้ยลายกุหลาบ
ไปค่ะ
ไปค่ะ อันนี้ค่ะ
ไม่แน่ใจ
ไม่แน่ใจนะคะ ไปค่ะ บางทีนะคะลูกค้า บางทีเราก็แบบ อุ๊ย อันนี้ Rolling Stone นะคะ มาอีกค่ะ Rolling Stone ค่ะ มาอีกค่ะ น้องแมวค่ะ อันนี้อะไรเอ่ย มิ้นค่ะ
วงดนตรีค่ะ
วงดนตรีนะคะ ไม่แน่ใจนะคะว่าเขาเป็นวงอะไรนะคะ ก็จะแบบว่าสวยๆนะคะ ลูกค้า อันนี้แฮร์รี่พอตเตอร์หรือเปล่า ไม่ใช่นะคะ ลูกค้าจ๋าไม่ใช่นะคะ สกรีนแบบทุกตัวเลยนะ สกรีนติดมานะคะ ลูกค้า การ์ตูนไหมคะ
การ์ตูนค่ะ
อะไรนะคะ
เด็กไม่รู้ไอตัวจอมพลังอะไร
กลัวจอมพลังอะไรไม่รู้นะคะ ลูกค้าจ๋าสกรีนสวยๆเลยนะคะ มาอีกค่ะ Rolling Stone ของเราค่ะ มาอีกค่ะ Star Wars ไหมคะ ไปค่ะ มาอีกค่ะ ลูกค้าจ๋า ไหนเอ่ย ไปค่ะ สองตัวสุดท้ายหมดแล้ว เมื่อกี้มันหล่นไปสองตัวสุดท้ายและท้ายสุดลูกค้าสวยๆกันเลยนะ สนใจติดต่อเข้ามาได้นะคะ ลูกค้าจ๋าช่องทางของบัคเราหลากหลายช่องทางเลยนะคะ ทาง ไลน์ Facebook หน้าเว็บไซต์โทรเข้ามาสอบถามหรือจะเข้ามาที่หน้างานก็ได้นะคะ บริษัทบัคยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านนะคะ ลูกค้าจ๋าสำหรับหมวดนี้นะคะ ลูกค้าจ๋าฝากติดตามด้วยนะคะสำหรับไลน์นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ